ที่ห้องประชุมสมพงษ์ชาตะวิถี ตึกอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตเพชรบูรณ์ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ นายพิธพร วิพิธกาญจน์ รองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ เข้าร่วมงานกิจกรรมเสวนาทางการพัฒนาต่อยอดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ประเพณีอุ้มพระดำน้ำ สู่การสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน ภายใต้โครงการเสวนาทางการพัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม นำเศรษฐกิจสู่ผลประโยชน์อย่างยั่งยืนด้วยพลังชุมชน พร้อมร่วมเสนอแนะในช่วงท้ายของกิจกรรมดังกล่าว ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายจิรวัฒน์ มณีโชติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดกิจกรรม ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม โดยมีนายอภินันท์ มุสิกพงศ์ วัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงาน พร้อมด้วยดร.วิศัลย์ โฆษิตานนท์ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวต้อนรับ พร้อมด้วยผู้เข้าร่วมการเสวนาประกอบไปด้วย ดร.เสกสรร นิยมเพ็ง นายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์ นายธงชัย กฤตยามงคลชัย ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์ นางสาววรรณนิภา เด่นโรจน์มณี นายกสมาคมท่องเที่ยวเพชรบูรณ์ นางสาวชนิชา ทรัพย์ธนาธาดา ประธานหอการค้าจังหวัดเพชรบูรณ์ ดร.แก้วตา ผิวพรรณ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ และนายสุนทร คงวราคม ผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์มติชน โดยมีนายชัยยง ชัยปัน นักสื่อสารมวลชนชำนาญการ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นผู้ดำเนินรายการ มีหัวหน้าส่วนราชการ ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอ ผู้ประกอบการธุรกิจ ผู้นำชุมชน นักเรียน นักศึกษาและสื่อมวลชน เข้าร่วมรับฟัง ร่วมเสนอแนะ และแสดงความคิดเห็นกว่า 100 คน ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อแสวงหาแนวทางและทิศทางการพัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมนำเศรษฐกิจสู่ผลประโยชน์อย่างยั่งยืนด้วยพลังชุมชน เป็นเวทีกลางสำหรับผู้นำชุมชน ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวภาครัฐและภาคเอกชน และผู้ที่สนใจจากทุกภาคส่วน ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์และมุมมองใหม่ๆ ในการบริหารจัดการงานด้านวัฒนธรรมด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน และเพื่อแบ่งปันความรู้ แนวความคิด และประสบการณ์ที่ได้จากวงเสวนา ไปพัฒนาต่อยอดเป็นสินค้าทางวัฒนธรรม หรือสินค้าชุมชน สร้างมูลค่าเพิ่มจากทุนทางวัฒนธรรม และสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในจังหวัดเพชรบูรณ์ ด้านการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ และในช่วงท้ายของการเสวนาได้เปิดให้มีการซักถามและข้อเสนอแนะจากผู้เข้าร่วม โดยนายพิธพร วิพิธกาญจน์ รองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ร่วมรายการ ได้เสนอแนะว่าในการจัดงานควรเชิญรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวมาเป็นประธาน หรือเที่ยวชม เพื่อช่วยสนับสนุนในภาพรวมของการประชาสัมพันธ์งานทั้งในและต่างประเทศ ช่วยการท่องเที่ยวในภาพรวมของจังหวัด จึงอยากฝากคำคมว่าบ้านใครใครก็รัก เพชรบูรณ์เป็นบ้านเกิดของพวกเรา
Audio Jungle. Audio Jungle.